สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า รับกินบนแอดโซยุ ข้างล่างรอก่อนเนาะจ้าพี่น้อง บ่ทันได้มา เอารับกินข้างเทิงไปก่อนเนาะจ้า รับกินบนงวดนี้แอดโซยุเพิ่นบอกว่า 30 ฮอด 39 บ่มาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าผู้ใดซื้อรับกินว่าซั่นจ้า รับกินข้างบนเนาะจ้าเนาะ สามตัวบนคือ สองตัวบนก็คือถ้า 3 อยู่หลัก 10 รับกินหมดว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดติดตามผลงานรับกินบนของแอดโซยุก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ามั่นใจอีกแล้วว่าสิได้กินชาบูว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วให้ 57 ว่าซั่น เข้า 57 ข้างล่าง ตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเสี่ยนกเพิ่นว่า 85 86 89 81 82 และ 83 ผู้ใดติดตามผลงานของเสี่ยนกแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า 10 หน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจับมาให้แล้ว 8 ดูหลัก 10 83 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า 83 ข้างบนตัวเดียวแค้นๆ ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางศาลาพักใจว่าซั่น เลขตารางก่อนนะจ้าพี่น้อง มี 1 2 0 7 5 9 6 ว่าซั่น แนวทางศาลาพักใจ มาเบิ่งเด่น 6 กับ 7 ว่าซั่นจ้า ถ้าเป็นเบิ้ลก็ 11 00 66 77 1 มีนา ผู้ใดติดตามผลงานของศาลาพักใจแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้า เด่น 0 กับ 1 เด่น 6 กับ 7 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของคำชะโนดว่าซั่นจ้า บารมีปู่ศรีสุทโธเนาะจ้า 1 มีนา สามตัวเพิ่นเนาะจ้า 385 ว่าซั่น สองตัว 62 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทาง มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า @นาว่าซั่น เด่นล่าง @นาเพิ่งจะมาเนาะจ้า ผู้ใดรอเด่นล่าง @นาแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า @นาเพิ่นบอกว่าเด่นล่าง 5 กับ 6 ว่าซั่นจ้า ฟาด 5 ว่าซั่นเนาะจ้า ก็มี 05 95 85 และ 65 จากแนวทาง @นา ตัวฟาดนี่บ่มั่นใจว่าเป็นของ @นาบ่เนาะจ้า แต่ว่าตัววิ่งแม่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ @ใบหอมว่าซั่นจ้าพี่น้อง @ใบหอมเพิ่นให้มาเนาะจ้า มีสามตัวเทิงว่าซั่น @ใบหอมว่า 829 819 290 291 สองตัวเทิงกะ 29 19 90 และ 91 ข้างล่างจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่าง 14 24 54 และ 64 จากแนวทาง @ใบหอม ผู้ใดติดตามผลงาน @ใบหอมแคปหน้าจอ จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าของอาจารย์กฤษณาเนาะว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแล่นตามหาความสำเร็จว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นจับให้มาได้ก็คือล่าง หลักหน่วยล่างก็คือ 7 ว่าซั่นเนาะจ้า ก็มี 47 67 76 97 และ 79 ว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์กฤษดา สูตรล่างตัวเดียวปี 67 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของอาจารย์กฤษดา แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทาง มักอาจารย์ท่านใดก็จวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางอินทรสั่งดับว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าอินทรเทวนครเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วดับ 0 เด้อว่าซั่นจ้า ดับ 0 ข้างเทิงผ่านว่าซั่นจ้า ออก 597 เนาะ งวดนี้ดับ 9 ข้างเทิงว่าซั่นจ้า อินทรเทวนครเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ผู้ใดติดตามผลงานเลขดับของอินทรอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อาจารย์โกยบ้านไร่ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นบน 3 กับ 6 ว่าซั่นจ้า สองตัว 31 34 38 39 61 64 65 67 สามตัว 531 539 561 ว่าซั่นจ้า ข้างล่างเด่น 9 กับ 3 เนาะจ้า ก็มี 91 95 96 93 30 35 33 39 บ่จ้าพี่น้อง คันอ่านผิดก็ขอโทษขออภัย หรือว่าเป็น 98 เนาะจ้าพี่น้อง น่าจะ 98 เนาะ ตัวใดเพิ่นวงกลมให้ก็คือตัวเด่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้าพี่น้อง บ่ได้อ่านตัวเลขผิดเนาะจ้า อันนี้แต่ว่าขอโทษขออภัย เพิ่นเขียนมากะเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางสรุปล่างย่าโมจับกับแอดปายว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มาก็มี 05 07 36 39 67 68 94 และ 95 ว่าซั่น จากแนวทางสรุปล่าง ย่าโมออกศึกกับแอดปายว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทาง คันมักกะจวดจ้าดได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดหนึ่ง ชุดสามโตว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้มาจ้า งวดก่อนพลาดว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าลงให้วันที่ 17 เลยว่าซั่น ยายไพศรีเอามาลงช้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า แคปหน้าจอเป็นแนวทางหลายมากเนาะจ้า ยายไพศรีก็สิอ่านแค่สองโตเนาะจ้าพี่น้อง ก็มี 53 55 56 58 93 95 96 และ 98 ส่วนสามโตแคปหน้าจอเป็นแนวทางเลยเนาะจ้าพี่น้อง มันหลายโต ยายไพศรีก็สิบ่อ่านเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางชุดสามตัวและสองตัวบนของแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่สูตรสองตัวเทิงสูตรใหม่ลงงวดนี้งวดแรกว่าซั่น แอดมิดเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้อง สองตัวบนชุดเต็มว่าซั่น เอาชุดตัดเพิ่นเนาะจ้า ชุดตัดเพิ่น 32 36 37 30 41 42 45 46 81 82 85 และ 87 แคปหน้าจอเอาชุดเต็มไปเลยจ้า ยายไพศรีอ่านแต่ชุดตัดเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นยาวยายไพศรีก็เลยย่อให้เป็นแต่ชุดตัดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า สรุปล่างน้องเฟหรือว่าหนุ่มขอนแก่นว่าซั่นจ้า สรุปล่างมาเร็วเนาะงวดนี้เนาะ 36 39 ตัวกันกะ 56 59 และ 58 หาล็อตก่อนอั้นว่าซั่นจ้า น้องเฟหรือว่าหนุ่มขอนแก่น ชุดสรุปล่างมาแล้วจ้า ผู้ใดรอแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้หนุ่มนาหว้าว่าซั่นจ้า วัดดวงไปเลยว่าซั่น หนุ่มนาหว้าว่าเนาะจ้า อันนี้น่าจะเป็นข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง 139 สองตัว 39 ตัวเดียวแขนๆ จากแนวทางหนุ่มนาหว้าว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ผู้ใดติดตามผลงานของหนุ่มนาหว้า แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์กรมเกตนุติว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเลขมาบนว่าซั่น 3 4 5 เลขมาล่าง 3 4 5 ว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่า 10 หน่วยบน 3 4 5 7 10 หน่วยล่าง 0 3 4 5 เด่น 10 ล่าง 3 4 0 8 จากแนวทางของอาจารย์กรมเกตนุติ ผู้ใดติดตามผลงานของอาจารย์กรมเกตนุติ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สามตัวบนของแอดแลนโบว่าซั่นจ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะ งวดที่แล้วเพิ่นหลุดว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเอาสามตัวบนเพิ่นเลยเนาะจ้า 740 741 470 471 480 481 482 483 082 083 182 183 473 073 072 472 493 093 193 494 094 และ 194 อ่านตัวเลขผิดแถวแรกขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดติดตามชุดสามตัวบนของแอดแลนโบแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ก็แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะพี่น้อง หลายเลขดับพิฆาตของผีเสื้อเทวดาให้โชคดับบนล่างจ้ะพี่น้อง แคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะจ้ะ ผู้ใดมักเลขดับของแอดผีเสื้อเนาะจ้ะพี่น้อง แคปหน้าจอได้เลยจ้ะ ยายไพศรีบ่อ่านเนาะจ้ะ ดับบนและดับล่างว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้หนุ่มเมืองน้ำดำว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า หนุ่มเมืองน้ำดำว่าซั่น สองตัวล่างสั้นๆ ว่าซั่น พี่น้องจ้า ยายไพศรีขอโทษเด้อ ดับเบิ่งหันนี่น่าจะเป็นดับผิดงวดเนาะจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ ดับผิดงวดเนาะจ้าพี่น้อง ของผีเสื้อเทวดาดับผิดงวด ขอโทษขออภัยหลายๆ เฮามาเบิ่งสองตัวล่างระยะสั้นของหนุ่มเมืองน้ำดำว่าซั่นจ้า เพิ่นให้มาเนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นให้ 57 พี่น้องจ้า ออก 57 เนาะจ้า งวดนี้ 1 มีนา 49 94 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางหนุ่มเมืองน้ำดำว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายโดยอาจารย์ท่านนี้เนาะ ซั่นเช่นว่าสามตัวเทิงว่าซั่น 986 7976 760 761 538 741 556 สองตัวมีแค่ 56 กับ 60 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนเนาะจ้า วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิด ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า